โอเคนะครับผมก็ขบวนรถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ โอเคนะครับ รถท้องถิ่น 408 นะครับ หลังจากที่รถออกชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีรถไฟคลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรปากน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีตั๋วรถท้องถิ่น 408 408 มารอที่รางหนึ่งได้เลยนะครับผม ตอนนี้รถล่าช้ามาประมาณ 10 นาทีนะครับ จากเหตุล้อหลีกรถเลี้ยว109 ที่วังกลางนะครับ เล็กๆน้อยๆเอง เต็มคาราเมลกำลังมานะครับ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ โอเค มาแล้วนะครับ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ มีตั๋วมารอได้เลยนะครับ โอเค มาแล้วครับ รถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีคลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรปากน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ก็มีพี่พนักงานพขรไปด้วยนะครับหนึ่งคน น่าจะไปลงที่นครสวรรค์นะครับนะโอเค มาแล้วครับ 408 มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยนะครับรอให้รถจอดสนิทก่อน
ที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่ลงมาจาก
นู่นนะครับพี่พนักงานหนึ่งคนขึ้นไป
แสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานี
วันนี้คนลงน้อยนะครับ
เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่ 4 ขบวนมีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากทางที่ขบวนรถ
โอเค วันนี้คนลงแค่3คนนะครับ ไปแล้วครับ สุดยอดครับผม เยี่ยม จาก10เหลือ9ครับ เหลือ9นาทีนะครับตอนนี้ จาก10เหลือ9นาที